สวัสดีครับผมมวยหูเอริฟเนียซาวน่าเอาไปใช้นะสมาชิกวันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบเอาไปลุ้นเอาไปเชียร์กันอีกเช่นเดิมนะวันนี้ไปกันในศึกมวยมันสนั่นเมืองถ่ายทอดสดจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตช่อง ทู ฟอร์ ยู บวกแอปพายทีวีนะครับมวยรักมวยชอบผมคู่ที่หนึ่งนับระหว่างเจ้าเอ็กต้าอึงอุบล ฝีมือครบเครื่องปั้มรัดฟัดเตกล้าแลกกล้าสวนวันนี้พ่อเจ้าศรัทธาจิตอาสาบางแก้วก็เป็นมวยเพศทรงคล้ายๆกันนะจังหวะฝีมือปั้มรัดฟัดตีบูดูด้านกระดูกการผ่านมวยเสียเปรียบนะครับคู่นี้ฟันธงไปที่เจ้าเอ็กต้านะครับคู่ที่สองฉลามขาวอเทพสุภาแต่ตั้งบังโต้ปั้มรัดฟัดตีหมัดศอกสวนแรง วันนี้พบกับเจ้ายิ้มสยามทอเทพซุนกวน เป็นมวยจากบุรีรัมย์ ดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอกนะครับกระดูกการผ่านมวยเสียเปรียบนะครับชอบที่เจ้าฉลามขาวนะครับ คู่ที่สามนะครับยอดกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดตีบูดูดันเคยพลิกแพ้มาแล้วนะครับวันนี้พบกับเจ้าฉายตะวันบุญลานามวยไทยแต่ซ้ายต่อยซ้ายบูดูดันกล้าแลกกล้าสวนนะครับเคยชนะมาแล้วนะครับคู่นี้นะชอบที่เจ้าฉายตะวันนะครับคู่เอกของรายการนะครับเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ แต่ซ้ายตั้งบังโต้กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยดีนะครับวันนี้พบกับเจ้า ชามะนาวมราชภัฏอุบลก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือปั้มรัดฟัดตีบูดูดัน กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยเป็นรองนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเก้ามงคลนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะทีมงานมวยวันไฟนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดอยากจะลุ้นมวยเชียร์มวยหรืออยากได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็แอดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ